ก็มาต่อพาร์ทสองกันนะครับต่อไปเป็นบทธรรมจากกับมาวัดตนัสสุนะครับเอวเมสุตังเอกังสัมภยังภะควะพราณาสียังวิมารติอิสิปันนิอิสิปตนนิมิคเทยตระโคภะกวาปัจจวะคีภิกขุมันเตสิทเวมิภิะเวอัตตาปะพาชิเตนนาเสวิตตพาโยจะยังกเมสุกรรมสุขานิการุโยโหหิโนขโมุปุจฉานิโกอันอริโยานัสสนิโต

มีทางโค้งปนัดปิกเวทุกขัดสมุทรโยริยสัจจังยังตันห์ห้าปนนมปวิกันนันทิราชั้นสหตาตาราตาราพินันทินีเสยยาจิตักรรมตันห์ห้าปวัตันห้าวิปวัตันห้ามีทางโค้งปนัดปิกเวทุกข์นิโรธโออริยสัจจังโยตสสะเยวัตันห้ายาอาศสยสวิราคันิโรธโอจะโพปตินิสัคโหมติอนารโย ททงควบปนิกเวทุกข์นิรุตคามนีปฏิปทาเรียสจังอายามีวอริโยทักกิโกมะโกเยที่ทางสมมาสติสมมาสังกปปสมมาวจาสสมมากัมมตโตสมมาอจวสมมาวามสมมาสติสมมาสมาธิท่ทางทุกข์อริยสัจติมปิคเวปุเพยนุนุสตสุธรมเมสุจักุนตุปาชิยานุปาติปัญญาตุปาชิวิชาตุปาชิอรุตุปาที่ังคบปนิทังทุกขงอริยสัจปาริญญาญาติมปิเวทุเพยนุนุสตสุธรมเมสุจักุนตุปาชียานุปาติปัญญาตุ ทั้งคู่ปฏิทังทุกขังอริยสัจจปาริยตาติมีพิกาเวภูเภานนุสุเตสุธรรมีสุจักขุตุปาฏิยานังตุปะฏิปัญญาตุปะฏิวิชาตุปะฏิอรรโกตปาที่ทังทุกขสมุทยอริยสัจจ์มีพิกาเวภูเภานนุสุเตสุธรรมีสุจักขุตุปาฏิยานังตุปะฏิปัญญาตุปะฏิวิชาตุปะฏิอรรโกตปาทิ่ั้งคู่ปฏิทังทุกขสมุทยอริยสัจจััปปตตนิมีพิกาเวภูเภานุสุเตสุธรรมีสุจก Sudjakuhun Tapa Tiyana Tapa Tiyanya Tapa Tiyawidcha Tapa Tiyarukuta Tapa Tiyatangko Banyutang Kukasa Murtyo Aris Arisasaja Payi Nandime Pika Weputera Nunsu Nutsu Jesu Thame Sudjakuhun Tapa Tiyana Tapa Tiyanya Tapa Tiyawidcha Tapa Tiyarukuta Tapa Tiyatangko Banyutang Kukasa Murtyo Aris Arisasaja Payi Nandime Pika Weputera Nunsu Jesu Thame

ทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังเวพาเวตาพันธิมีพิขเวปุเพรนนุสุเตสุธรรมีสุจักขุปปจิยานัตปฏิปัญญาทัปติวิชาทัปติอรุโกทปาที่ตั้งขุปปิทังทุกขนิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตตุปปิยพิขเวปุเพรนนุสุเตสุธรรมีสุธรรม Jakut Vatthiya Nong Thapatipanyaya Thapatipichan Thapatiparu Kothapa Thiyawakiri Wajem Pika We Mesu Chatu Surya Raja Saje So El Vatipari Watangkawatasa Karangya Thaputangyanasasa Nang Suvisu Thangahu Si Niwatawahang Pika We Saje Weke Roke Samara Ke Sapa Ma Ke Samsamanaparamiya Pichaya Saje Mone Sade Adun Tawangkema Samphoti Nang Sambuto Vatthiya Singyato Joko M Pika We Mesu Chatu Surya Raja Saje So El Vatipari Watangkawatasa Karangya Thaputangyanasasa Nang Suvisu Thangahu Si อธานิกวิสเจวุติโรกิสมารเกสัะพรัมเกสัสมณัปรมนิยปชาญาสเกวะมนสสายะนตัดนิสัมมาสังขุติังุตัญเาติยานัจจะปะน้ามีทัสนังอุทปาติอุปปมีวิมุติอยมัติมาชาตินติานิพุนาภวุติ Samavojapakawatamana pajavakiri pikuh pakawato pasita apinan tuh. Imasamin japana beyakrasamin ayamani ayasamanto gunthayasawe rachawidamarangthamajaku utara. Ijiyangkiji samudhayaya thamang satantang nirotha thamani. Pawatite japakawata thamajakekumatevasatthamanusa vesu. Etapakawata pranasiyang isi tenemika thaya. Dorangthamajapawatite tang apativateyang samani nawa pramani nawa teve nawa mare nawa pramunawakiri. Ijiwa rokasamin kumanang tewa nang satang sa tawa cha tu maha rajika tewa sa tawa manusa we sung cha tu maha rajika nang tewa nang satang sa tawa tawa ting sa tewa sung tawa sa nang tewa nang satang sa yama tewa sa tawa sung yama nang tewa nang satang sa tawa tu sita tewa sung tu nang tewa nang satang sa tawa nimana rati tewa sa sung nimana rati nang tewa nang satang sa tawa para nimita wa sung para nimita wa nang tewa nang satang sa พระมหากิติวสสาธรรมนุษเวทรงเอตมภควัตภรณ์นีย่งอิสิปตนีมีคาทายอนุตรังกัมมจจกาปวติตังอภิติวติย่งสมานินาวะพระมาินาวะเทเวนเทเวนวามารีนะวะพระมุนาวะเกณจิวโรกาสมินติกิติหเตนะขเนนะเตนะมุหเตนะยาวะพระมารโกาสทุอภุชานิชยัจจะสัสักสักหาสีโรคธาตุสัพปิสัพปะกัปปิสัพปะเวทีอภัมโมจะโอราโรภัสโรเกปตุโรโหสิอติกเมวะเทวนาเทวนุภาวะอจโกภะวะ ทะกเวะอุทานังอุทานีสอิญสีวัตถะโพันทโยอัญญสีวัตถกนโยติติทั้งอญยสัมันโตคนทยาสะอัญญากนทโยตเววนามังอหสีติ จีวิโสภะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจาณะสัพพนโนสุปโตโลกะวิทูอนุตตรลุผลิสธัมมะสาระติสัทธาเทวมนุสนาพุทโุภะวะติติวิโสภะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจาณะสัพพนโนสุปโตโลกะวิทูอนุตตรลุผลิสธัมมะสาระติสัทธาเทวมนุสสานังปุจโภภะวะติติวิโสภะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจาณะสัพพนโนสุปโตโลกะวิทูอนุตตรลุผลิสธัมมะสาลติสัทธาเทวมนุสสานังปุทโภภะวะติ

สุปฏิปนุปะคาวตัวสาวกสังโขสุปฏิปนุปะคาวตัวสาวกสังโฆยายาปฏิปนุปะคาวตัวสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปนุปะคาวตัวสาวกสังโฆยาทิฏฐาจตาริโกริสยุขเนิีถขปุริสปุขะลาเอสัพพะวะตสาวกสังโฆอาหุเนโยปะหุเนโยนาโยทักขินาโยอัญชลีกอรณีโยอนุตตรังปุญญาคิตังเวกัสาติสุปฏิปันุภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชิต Ucu peti pan ngopak kau tu sah, wak sangko jaya peti pan ngopak kau tu sah, wak sangko sami cip peti pan ngopak kau tu sah, wak sangko yang kita kita di puri sejuk kani atau puri sepuh kara. Ia sab kau tu sah, wak sangko ah menyo pa menyo kaki menyo anca di kara anu tarang punya kita tang สุปฏิปันโนภะโกรตโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะโกรตโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะโกรตโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะโกรตโตสาวกสังโฆเจติตังสตาริโกริสายุคานิอัตถุริสัปุคาระเอสัปุคะวิตโตสาวกสังโฆอังในโยตาในโยทักขิเนโยอัจฉริกะระเนโยอนุตตระปุญจคิตตังโลกัสสาติสาติ จินดาไม่มุิีปียังมันตังยะสังทาหนังสังโกนังุปัสสติสิเนแหงมาตาปิตาวะโอรสนงปาโพตันุจาราชาราตะวังมังโพสัตถุโมทิปังกาเรเทวสุโกเสทิกิจเทวเยสโกปัญชังทัสมิงกินเนวาทตาปียังกันตังสาลิปุโตพระวันตุเมสิทธิราพังชนามะยมปณีจินดาปียังจะ พระนังสัพเพชนะมหาภูชนาปิยมมะมะจินนามณีปิยมันตังยักสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาพิตาวะโอระหังปะโธตันจามหาราชาตพวังมังโปสัตถุโนตีปังกาเรเทวสุโปเเทธิกินจิเทวเยสัโกปัจฉงพัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังันตังสาริปุโตภะวันตุเม ิทธิลาปังชนานเยมณิจินดปียังจะท่านนางสัพเพชนาพระโหชนาปียังมะมะจินดามณีปียังมันตังยัสังถาสังโกนางอุปสันติสิีนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกรติโวสุโปเศธิกินจิเทว เยสักโกปัจชังทัสมิงกินเนวัตาตาปียังกันตังสาริปุโตภาวันตุเมสิทธิราปังชนามะเยมณีจินดาปียังจัตทะนางสัพเพเิชนาะพระหูชนาปียังมะมะ,มะมะสักตะวะพุทธะรัตนังโอาาทะสัตังพุตเตวมังวารังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสจินานัสสันตุปัทาวาสัพเพทุคาบูปะ สัมเณตุเตสัคตะวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริสาหูปะสมะนังธรรมะเตเชนะโสจินานะสันตุปทวะสัเพพยาวูปะสัมเณตุเตสัคตะวาสังฆารัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยังอาหูเนยังสังฆาเตเชนะโสจินานะสันตุปทวะสัเพโรคาวูปะสัมเณตุเต สักตวาพุทธารัตนังโอโอสถังอุตตมังวะรังหิตังเทวมนุษย์นังพุทธเตเชนะโสทินานสันตุปัตถวาสเพทุกขาบูปะสมินตุเตสักตว,วาธรรม,มรัตนังโอสถังอุตตมังวะรังปาริมาบูปะสัมมานังธรรมเตเชนะโสทินานสันตุปัตถวาสเพ,พพยามูปะ สัมเณตุเตสักรตวาสังฆรัตนังโอสะทางพุทธมังวรังอามุเนยยังปางหเนยังสังฆเตชันะสุทินานะสันตุปัทวาสัพภีโรคาวูปะสสัมเณตุเตสักรตวาพุทธรัตนังโสโอสัะทังพุทธมังวรางคิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตชัยนาสุทินานสันตุปัทวาสัพภีโรขาวุปัสสัมเณตุเต สัคตะวะธรรมรัตะนังโอสัทธังอุตตมังวะรังปาริธาภูปะสัมมานังธรรมะเตเชนะโสตินาสัสันตุปตะวะสัพเพปะยาวูปะสัมเณตุเตสัคตะวะสังคารตะนังรัรตนังโอสัทธังอุตตมังวะรังปารุณายังปารุณายังสังขาเตเชนะโสตินานัสันตุปตะวะสัพเพโรขาปุสัมเณตุเต ใชยาสนากตาบุทธาเชตาวามารังสวหานังจตุสัจจาสัพพังหะัสังเยปีวิงสุงนาราสภาตันหังกราทยพุทธาอัฏฐวีสตินายากาสัสเพตปฏติทิตตไมหังมัทเกเต,เตมุตนิสลาศีเสปติโตติทิโตไมหังคุธโธธรรมงท้าวเวโรจนันสังโภปฏิทิโตไมหังกุเรสักพักุณารโรท้ายีเมอนุรุโธสาริตโตท,ทัดขีใน คูนธันโยปิทิคพาคัสมิงโมคขล,ลาโนุจามบามาเกตคินีสาวณีไมหังอาสุงอานาันทะอาราหุโรกัสปโปจามมหานามูอุพาสุงบามาโสตะเกเกสโตปิทิคพาคัสมิงสุริโยวะปปังคารโหนิสิโนโนสิริสัมพ,พันโนโสพิโตโุนิปุคาโวอุมาต้องกัสปโปเทโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒนีทินิตา ปฏิทาสิภุนากรโรปุโนอังคุริมาโลจะอุปาลินันทศีวริเจรราปจัยเมชาตานาราเตเตตรรกะมมะเสสาสิติมหาเถรวิชิตาชินาสาวกเอใจเอเตสิติมหาเถรชิตาวัตโตชิโนรัสาชาลันตาศิวะเตชีกันอังคะมังคุเสศุปิปา รัตนังปูรัโตอาสีภคกกินเมตังสุตตะกลงท้าชักคังปัจฉโตอาสีวามีอังคุติมาระกังขันธโมระปาทิตั์สัจอาณานาดิกะยะสุตตะกลงอากาสีชัฐานังอาสีเสสะปการสันติตาชินานานา,นาวาอราสาัสังติตาสัตตปาการสังลังกตา วาติตาทัสัญชาตาภาหิรัตนุปถวาอาเสสาวินะยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวาสโตเมสกิตเจนะสัทธาสัมพุทธพัญชลีชินาปัญชรมัชมะเิวหิหะอรันตังอวะหิตาเรสัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสารัปสภาอิเจ วะมันโตสุขตโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตารายโยสัทธธรมานุภาปาริโตจารามิชินะปัญชเรติสาดุภาห,สหาสุสหสัมมานิมิตตุสาหุนานตังขิมิรังอุทิตาโครตัเตเตซตมารังธานาทิธรรม,มทิ วิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชาค์ตาพะวัตุเตชยมังคารานิมาราติเรกามาธิยุติตัสสะพระติงโครปนาวะวะกะมขะมะทัทธะยะัตถะยะขังขันตีสุทันตามธวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชาค์ตาพะวัตุเตชัยมังคารานินาราคีริงคะชวะระอติมันตะปุิตังทาวะคีจักะ มัสสานีมัสสุธาลุนันตังเมตตมุสเสกาวิกินาชิตตะวามุนินโธตันเตชะสาภพระวัตุเตชะยมังคารานิภุสิตะขามะติหัตถะสุธาลุนันต,งตังทา,าวัน,นต,วติโยชนะปัจฉันคุริมาละวันตังอิทธิพิสังขมาตุโนชิตตะวามุนินโธตันเตชะสาภพระวัตุเตชะยมังคารานิกัตะวานะกัตตะมุตเท่ารังอิวัคพันนียาจินใายะทุจัก วจันะใช้การนมะเชสันตินะโสมะวิคีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาทุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายะมติสัจจกะวาทะเกตุงวาทางพิโรปิตตมะนัอัติอันทปุตตะปัญญาปฏิปชชาริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาทุเตชยมังคารานินันโทปนันทภูชะคังวิภุทังมหิตถิงคุเตนะเถระผู้ชเคนะธรมาปยันโตอิทูปเทสาวิธินามุธินาม ชิตาวามุนินโธตันเตชัสสาปวัตุเตชัยมังคารานิทุกขาหะทิติภูชเคณสุทธาคัทถังคำมังวิสุจิสุดทิมิทิพกาิพานังยานาคาเทนาะวิทินาชิตาวามุนินโธตันเตชะสสาวัตุเตชัยมังคารานิอิตาปิพุทธาชัยมังคาราคละอัฏฐคถทายวัจโนจนโนินักทีเนสารเตมตันทีชิตวานานิจาวิ วิดานิจุป,ปัตถวานิโมคังสุขังอทิกระเมยยะนาโรสปันโยมหากรุณาธนาทนิตายสัพพะณิโนนินางบูเรตวะปารมีสัพพะปโตสัพโธจิมุตตะมังเอเตินะสัจวะเชน้าคนตุเตยชย,ยมังคารัง เชยันโตโพธิยามูเระสกยานังนันทวัฒโนเอวังตะวันวิเชโยของขเชยันตุชัยมังคะเลอภารชิตปัญละเกสิเสปัจาวิปปคะเลอภิเศเสัพระพุทธาอัคคปโตปโมทติสุนักขตตักสุมารกังสุปัปาตักสโุติตังสุปโนตุโมโหทวนจากใจคิดขังครามมาจากสุปัตถคินายาจกรรมังวจกรรมังปัตถคินัปปัตถคินังมโนกรรมังปณีขีเตปัตถคินาปัตถคินังกตตะวาลาพันตะเตปัตถคินีภาวนตุ สัพพมังขอรังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัตตาสุตีปวัตตุเตปวัตตุสัพพมังคอลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธามานุภาเวนะสัตตาสุตีปวัตตุเตปวัตตุสัพพมังขอรังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัตตาสุตีปวัตตุเต ยาเทวตาสันติวิหารรบวนสินินถูกเปคารีพุทธิคารีตะหินตะหินตาธรรมะฐาเนนนัปะวันตุปุชิตาสติงกโรเตเท,ทวิหารรบมเทเรเทราจมาะมาจอนักวจจะพิฆวสาราวมิกาธาณปฏิอุปัสการขามาจะเทสานิกมาจะอิสาราสปนภูตา Ku Kita Pamatute Chara Pucaya Yapi Jana Sampawasangse Tachita Athawu Papa Tika Niyad Nikanamawrang Pukita Te Sapepi Tukar Sakrod Tusakpyang Tata Tujerang Sastamo Thomasara Japukara Sangkuhantu Samakowa Antaya Jayita Jaya Amhe Raktu Sastamo Sapepi Thamajarino Wijin Sapa Pudayamathemi Ariyapaveti Te Pan Sagna Sono Tuto Sapepi Pa Nino Puthasa Asani Samatha Nang Paveshanto Karitevo Pawasatu Wutipaw Payasa Nang Samithang Netu Metaning มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักันติพุตตังเอวังธรรมเมนะราชานุปชังรักันตุสัพพะาทุกขปัตตาจะนินทุกขาพยาปัตตาจะนินพยาโสกปัตตาจะนินโสกานุสัพพะเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอัมหิ สัมปทางปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัปติสิกิยาทานังทัทันตุสัพทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโงตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธารรปตาปเจกนันจายังพรังอรหันตานันจเตชนะรักขังันธามิสัพพโสโสโหโนตุสัพพังสุมังขรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสสจีโหตุ นิรันตรรังโหตุสัพพังสุงงะรังรักขนตูสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสวีโหนตุนิรันตรังโหนตูสัพพังสุ망งะรังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพสธานุภาเวนสุีโนตุนิรันตรุ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะนิทานอ,อนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสัจยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปะริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าในสีโรตังงสทัพย์ให้้นจากทุกภัยท,ทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนันการสวดสัจยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทร,รมันาบุญแล้ว ปวดอํนาวอนวยพวอํานวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศษจีเดียนยอดเศษจีเดียนไว้ภูมิ68ตลตอดจนวัตถุมงคลทั้งปวลที่3าสิงข้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอานิภา, <c oughs> าพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิดครับจบแล้วครับขอบคุณครับ